สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม CookieRun OvenBreak นะคะ วันนี้กิฟก็จะพาทุกคนมาทัวร์กิจกรรมเปิดตัว CookieRun Kingdom นะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ กิจกรรมแรกนะคะ ให้เราดูไปที่ข้างล่างนะคะ ที่เขียนว่ากิจกรรมพิเศษนะคะ ให้ทุกคนจิ้มเข้าไปเลยค่ะ นี่มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมแจก skin เยลลี่แล้วก็ล็อบบี้นั่นเองนะคะ วิธีการทำก็คือให้เราเล่น CookieRun Kingdom ก็คือเราต้องโหลดแอปมาเองนั่นนะคะแล้วก็คือไปโหลดแอปมาเนาะแล้วเราก็เชื่อมต่อบัญชีอะค่ะ ให้มันเป็นเมลเมลเดียวกันนะ เมล Hotmail Gmail ได้หมดเลยนะคะ ที่เราใช้ลงทะเบียน CookieRun นะ ของกิฟก็คือใช้อันเดียวกันเนาะแล้วก็ของกิฟตอนกิฟไปเล่น CookieRun Kingdom กิฟยังไม่ได้ดูกิจกรรมนี้นะคะ แต่พอกิฟเข้ามาดู CookieRun OvenBreak ก็คือของรางวัลทั้งหมดส่งมาอยู่ในจดหมายของ CookieRun OvenBreak ของกิฟแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราทำ mission ที่หนึ่งนะคะ ก็คือเชื่อมต่อ ไอ ดี เดียวกันเราก็จะได้สาม skin นะคะ แล้วพอเราเล่นไปถึงเลเวลสามนะคะ เราก็จะได้ skin อีกสามอันเนาะก็คืออันที่สองนี่เนาะแล้วแล้วเราก็เล่นไปจนถึงเลเวลห้านะคะ เราก็จะได้เป็นล็อบบี้ของ Kingdom นะคะ ใครที่โหลดมาเล่นแล้วนะคะ ที่อยากได้ skin เนาะก็ให้ login เป็นเมลเดียวกันนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ skin แล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นเลยนะคะ แล้วก็ login เมลเดียวกันนะคะ เราก็จะได้รับของรางวัลเหมือนกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลที่เขาแจกกันเลยนะคะ กดเข้าไปที่กล่องของขวัญเลยค่ะ นี่มันก็จะมีให้หมดเลยนะคะ แล้วก็กดรับทั้งหมดเลยนะคะ ชึบเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีนี่เห็นไหมติดตั้งเลยแล้วก็ติดตั้งเลยนะคะล็อบบี้แล้วก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นเสียงเพลงเนาะนี่ตอนนี้ล็อบบี้ของเราก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรกันนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เข้าไปที่กิจกรรมเลยค่ะ แล้วก็เลือกกิจกรรมแรกนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่มันก็จะเป็นหมู่บ้านแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้เขาจะจำลองเกม CookieRun Kingdom ให้เรานะคะ ในแบบแบบเล็กๆ ฉบับแบบเออก็คือเหมือนเป็นทดลองให้เล่นอะคือทุกอย่างมันจะคล้ายๆนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนเป๊ะนะ อย่างเวลาในการทำมันก็จะแบบเออไวกว่าอย่างเงี้ยนะคะ ตัวคุกกี้อัปเดตอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายกว่านะ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าเรากดดาวน์โหลดเราก็จะได้หนึ่งร้อยเพชรนะ อันนี้เราก็กดเข้าไปรับเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราโหลดไว้แล้วเนาะ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะเข้าที่ Play Store เนาะ อันนี้กิฟเองก็ได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะ ก็คือมันก็จะเด้งเข้าเกมนู้นเลยเนาะ กิฟก็กลับมาแล้วก็ได้หนึ่งร้อยเพชรเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วนะ ท่านเห็นปะ ในส่วนของกิจกรรมหลักๆเลยก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็แค่ให้เราต่อสู้แล้วก็ให้ครบตามจำนวนรอบที่เขากำหนดเพื่อรับของรางวัลนะคะ แล้วมันก็จะมี mission ให้ทำด้วยนะคะ แล้วก็ไปทำ mission ในเกมนะคะ เกม CookieRun นะ แล้วก็มารับของไอ้พวกนี้นะ เพื่อไปอัพตัวคุกกี้เนาะ แล้วก็ใช้ stamina เนี่ยนะคะ ในการเข้าร่วมการแข่งขัน เอ้ย ขอโทษค่ะ เข้าร่วมการต่อสู้เนาะ มันต้องเล่นทั้งหมด สามสิบ รอบ กิฟคิดว่าถ้าเราเล่นเล่นไปเรื่อยๆ มันน่าจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วเราน่าจะไม่ผ่านนะคะ เขาน่าจะให้เราลองอัพตัวอะไรอย่างงี้นะ แต่วิธีการอัพตัวก็คือเหมือนแบบมันจะง่ายกว่าในแบบที่เราเล่นในนั้นนะ เพราะว่าในนั้นมันจะจำกัดใช่ไหมว่าเลเวลเท่าไหร่ด่านเท่าไหร่ถึงจะอัพตรงนี้ได้ mission ก็จะมีแบบเป็นแบบเป็นวันเนาะ เป็นต่อวัน แล้วก็มีเป็นแบบครั้งเดียวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ สามสิบ รอบเราจะได้อะไรบ้างนะคะ กดเข้าไปเลยข้างล่างนี้นะคะ นี่ของกิฟก็เล่นไปแล้วห้ารอบหกรอบหรือเปล่าหกรอบนะคะกิฟก็จะได้นี่นะคะแล้วก็เล่นไปถึงสามสิบมันก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันค่ะกดเข้าไปที่คำว่า play เลยค่ะนี่มันก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะไอ้ตรงนี้ก็คือให้เรากดถ้าเรากดตรงนี้มันจะไวขึ้นนะคะไอ้เนี่ยคูณศูนย์เอ้ยคูณ หนึ่งจุดห้า เนี่ยอันนี้มันก็จะผ่านง่ายกว่านะคะแล้วมันก็จะมีตัวเก่งๆทางนั้นเลยนะที่เขาให้ทดลองเล่นกิจกรรมนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะทุกคนอารมณ์แบบโปรโมทแบบเกมอะว่าเล่นยังไงยังไงถ้าสนุกก็แบบเออไปดาวน์โหลดนะอะไรประมาณนี้นะคะแต่มันก็จะมีของรางวัลให้อยู่ใครที่อยากเคลียร์ mission แบบเอาให้จบๆก็สามารถไปทำกันได้นะคะหรือว่าอยากได้รับของรางวัลก็ไปทำกันได้นะคะเขาก็จำลองโหมดอัพคุกกี้มาด้วยนะทุกคนมันจะมีอัพเลเวลนะคะอัพท็อปปิ้งแล้วก็อัพ skill นะคะมันจะอัพได้สามแบบนะในเกมก็จะอัพได้สามแบบแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้กดง่ายขนาดนี้นะได้มาก็กดอัพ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 ไปเลยนะคะเพราะว่ามันก็คือมันแค่จำลองเนาะเดี๋ยวกิจกรรมจบมันก็คือหมดไปแล้วนะคะแต่เขาจะไม่ได้แบบให้เรามานั่งสร้างเมืองอะไรอย่างนี้นะคะก็คือสรุปง่ายๆก็คือก็แค่ให้เราอะไปทำกิจกรรมในเกมเพื่อมารับของพอรับของแล้วก็เอาไปอัพตัวอัพตัวเสร็จแล้วก็เอา stamina ไป ต่อสู้เอ้ยไปใช้ไปใช้ในการต่อสู้ใช้ครั้งละสามเนาะแล้วก็ต่อสู้ให้ครบสามสิบรอบแล้วก็รับของรางวัลอีกทีนึงนะคะแค่นั้นเลยกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟนะคะแล้วก็วันนี้กิฟก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะแล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็เหมือนเดิมค่ะคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวกิฟจะมาตอบทุกคำถามนะคะหรือถ้าใครมีอะไรสงสัยหรืออยากให้กิฟทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาไว้นะคะถ้ากิฟทำได้หรือว่าเออมันโอเคกิฟก็จะทำให้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ